อีตุ้งดังสิงก
อืม มีคนแพ้หอย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Kwangtung Apinya Kansa ค่ะ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานมากเลยนะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาเรามากินส้มตำที่บอกไว้ว่าเป็นร้านส้มตำที่เจ้าของร้านหล่อมาก <laughs> เราอยู่ที่มหาสารคามนะคะ อยู่ฝั่งขามเรียงค่ะทุกคนค่ะถ้าถ้ามาสารคามนะทุกคนเป็นร้านนี้นะถ้าไม่มานะถือว่าพลาดมากๆเลยค่ะทุกคนถ่ายบรรยากาศให้ดูวันนี้นะคะเราสั่งไปข้าวตำยำทุกๆอย่างเลยเรามาดูเนี่ย อ่านี่เจ้าของร้านนะคะพี่เสื้อขาวนะคะเป็นเจ้าของร้านแต่ว่าหล่อมาก <laughs> เป็นเราได้มาเพราะว่าอ่าเป็นแบบที่รู้จักกันตอนที่ติ๊กอ่าตอนที่เขาพี่เขานะคะเป็นรุ่นน้องของพี่สาวเรานะคะเราก็เลยแบบพี่สาวเราก็เลยพามาแวะร้านรุ่นน้องนะคะก็เลยได้มาร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวไปชมกัน คือพี่สาวของเรานะคะทุกคนก็เป็นรุ่นพี่ของพี่เจ้าของร้านก็เลยมาอุดหนุนนะคะทุกคนนี่ค่ะเจ้าของร้านหล่อมากเลยค่ะทุกคน อืม แน่ อันนี้สั่งมาเพิ่มนะคะทุกคนอันนี้อร่อยมากคะน้าหมูกรอบอันนี้นี่ที่เรากินและนี่คืออันที่เราสั่งเพิ่มค่ะ อืมเฮ้ยหมูกรอบมา นี่ที่เราสั่งเพิ่มอะ โชว์ยิ้มหน่อยค่ะ เอามา
ไม่ได้ไปทีวะ
อ่ะ อ่ะไม่มี อันนี้หมูกรอบที่เราสั่งอันนี้อร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะหมูสามชั้นทอด
<laughs>
อ่ะ อืม อร่อยค่ะทุกคน อันนี้เมนูใหม่ที่เราสั่งมา
มันเหลือเดี๋ยว
ลวกกำลังพอดี
สนใจไข่ต้มปะ
ฮะ
ไข่ต้ม
อืม
เดี๋ยวทานกัน
อืม
กินเลยเดี๋ยวกลับมาสั่งอีก
สุก อืม ยำแซลมอนอร่อย อืม
ดูอย่างหน้าคนซื้อ
<chuckles> ตำหอยแครง
อืม
ใช้มือค่ะ ตำอร่อยมาก อืม พี่คะทำอร่อยมากเลยค่ะพี่
หน้าผากกูเล่มเหลี่ยมเนาะ
ตำอร่อยมาก เดี๋ยวโซยปลาร้ากันจ้ะ
อีตุ้งดังสิงก
อืมยัง อืม มีคนแพ้หอย ทะเลรวม เราจบด้วยหมูกรอบค่ะ